คำพูดดึงดูดโชคดี เมื่อคุณรู้จักขอบคุณทุกสรรพสิ่ง จิตใต้สำนึกของคุณจะจดจำแต่ถ้อยคำเชิงบวก และดึงดูดพลังบวก ผู้คนที่ดี ทัศนคติที่ดี โชคดี โอกาสดีๆ และความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาสู่ชีวิตของคุณค่ะ คุณสามารถเปิดทิ้งไว้ในขณะที่คุณตื่นนอน และทำสมาธิ หรือเปิดทิ้งไว้ตอนที่คุณทำภารกิจต่างๆ เพื่อให้คุณจดจำถ้อยคำเหล่านี้ หรืออาจจะพูดตามในใจก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันขอขอบคุณที่ฉันยังตื่นลืมตามีลมหายใจในทุกวัน ฉันขอบคุณแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงและเริ่มต้นใหม่ในทุกวัน ฉันขอบคุณสายลมที่พัดโชยเย็นสบาย ฉันขอบคุณเสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน เสียงธรรมชาติรอบตัวฉันที่ไพเราะเสนาะหู ขอบคุณต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจี ทำให้ฉันรู้สึกสดชื่น ขอบคุณน้ำสะอาดที่ทำให้ฉันได้เปิดใช้ดั่งเนรมิต ขอบคุณไฟฟ้าที่ทำให้ฉันมีแสงสว่างในทุกวัน ขอบคุณท้องฟ้าสีครามที่กว้างใหญ่ มองขึ้นไปแล้วรู้สึกสงบ ขอบคุณโลกที่สวยงามใบนี้ ขอบคุณร่างกายของฉันที่สมบูรณ์แข็งแรง ขอบคุณหัวใจของฉันที่ยังเต้นเป็นปกติ ขอบคุณปอดที่หายใจเข้าออกได้อย่างอิสระ ขอบคุณสมองที่ชาญฉลาดของฉัน ขอบคุณดวงตาที่มองเห็นแต่โอกาสที่สวยงาม ขอบคุณหูของฉันที่รับฟังและได้ยินเสียงที่ไพเราะ ขอบคุณปากของฉันที่เลือกพูดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์และสิ่งที่นำสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ขอบคุณแขนและมือของฉัน ที่หยิบจับสิ่งใดได้อย่างสะดวกสบาย ขอบคุณขาทั้งสองข้าง ที่นำพาฉันไปในที่ที่ปลอดภัย เดินทางไปไหนก็ราบรื่น ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็งของฉัน ขอบคุณความคิดสร้างสรรค์และไอเดียต่างๆ ขอบคุณความรู้สึกดีๆที่ฉันสร้างให้กับตัวเองในทุกวัน ขอบคุณความรัก ความเมตตา ที่มีอยู่ในใจฉัน และแผ่กระจายไปสู่ผู้อื่น ขอบคุณความสุขที่เกิดขึ้นในทุกวัน ขอบคุณครอบครัว แม่ของฉัน ที่รักและดูแลฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณเพื่อนๆ กัลยาณมิตรรอบตัว ที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนฉัน ขอบคุณคนรู้จักทุกคนที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณคนที่คอยช่วยเหลือฉันเสมอ ขอบคุณคนที่ทำให้ฉันหัวเราะได้ในทุกวัน ขอบคุณคนที่ทำให้ชีวิตของฉันมีชีวิตชีวา ขอบคุณโอกาสที่ดีที่ฉันเปิดรับอยู่เสมอ ขอบคุณประสบการณ์ที่ฉันได้รับทำให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณความสำเร็จที่ฉันได้รับและนำมาพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณบ้านที่อบอุ่น บ้านของฉัน บ้านพักครู ที่พักทุกที่ที่ฉันเคยไป ขอบคุณอาหาร ทำให้ฉันอิ่มหนำสำราญและสุขภาพดี ขอบคุณเสื้อผ้าที่ฉันได้สวมใส่เสริมบุคลิกภาพของฉันให้ดูดี ขอบคุณจักรวาลที่มีพลังงานที่ดีรายล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณสัญญาณอันดีแห่งความมหัศจรรย์ของชีวิต ทำให้ฉันได้เจอแต่เรื่องราวที่ดีและเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวฉันในตอนนี้ เพื่อทำให้ฉันเป็นคนที่อยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ขอบคุณตัวฉันเองที่พยายามและไม่ยอมแพ้ ขอบคุณตัวฉันเองที่เติบโตและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นตัวของตัวเองและรักตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมี ขอบคุณสำหรับวันนี้ที่สดใส ขอบคุณสำหรับชีวิตที่สวยงาม ขอบคุณสำหรับทุกๆวันที่ดี ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่อยู่รายล้อมรอบตัว และทำให้ฉันเป็นคนมั่งคั่ง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่เงินช่วยสนับสนุนความฝันของฉัน ขอบคุณที่เงินเป็นพลังงานที่ส่งเสริมชีวิตของฉันให้ดีขึ้น ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันทำชีวิตของฉันและคนที่รักมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณเงินที่เปิดโอกาสให้ฉันได้เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณที่ฉันได้รับการสนับสนุนทางการเงินทั้งเวลาที่นอนหลับและยามตื่น ทั้งจากพลังที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันสร้างอนาคตที่มั่นคงและปลอดภัย ขอบคุณเงินที่สนับสนุนฉันและครอบครัว ทำให้ฉันได้ตอบแทนผู้มีพระคุณ ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการและนำประสบการณ์ที่ดีมาสู่ชีวิต ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ขอบคุณเงินที่ช่วยให้ฉันได้แบ่งปัน เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันทำตามความปรารถนาของฉันได้อย่างอิสระ ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันสร้างโลกที่ดีให้กับตนเองและผู้อื่น ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลสุขภาพจนแข็งแรง ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีอิสรภาพ และฉันได้รับเงินในทุกๆวันเข้าบัญชีของฉันอย่างง่ายดาย ฉันรู้สึกซาบซึ้ง ฉันรู้สึกขอบคุณเงินทุกจำนวน ที่ฉันได้รับมาและฉันใช้จ่ายออกไป ทุกครั้งที่ฉันใช้จ่ายออกไป เงินไหลกลับเข้ามาร้อยเท่าพันทวี ฉันขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันมอบให้กับบุพการีและผู้มีพระคุณ ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้ตอบแทน ฉันขอบคุณเงินที่ชักจูงเพื่อนเงินอีกมากมายเข้ามาหาฉัน ฉันขอบคุณทุกเส้นทางที่ทำให้ฉันได้พบกับเงินก้อนโต ฉันขอบคุณที่ตัวฉันเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณเงินที่หลั่งไหลเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ขอบคุณตัวฉันเองที่เป็นคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันเป็นคนมีอิสรภาพในชีวิต ฉันเป็นคนรวยที่มีสุขภาพดี ฉันเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันประสบความสำเร็จในชีวิตที่ฉันต้องการ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ